สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Baldi Basic Classic Remaster แปด Birthday Basically Gamer It Was Download a lot Hito Bisi Biki Biki ยำเอ่อ It Podici Idoshi Shimoshigung Hashtag สอง กันเหมือนเดิมนะครับป่ะเริ่มกันเลย <laughs> ผมว่าผมจากที่เล่นมาสอง part ผมว่าผมเริ่มเข้าใจเกมนี้มากขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เรามาดูกันต่อว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
ไปเริ่มกันเลย เริ่มกันเลย เดี๋ยวผมขอลอง
That's me.
ผมรู้สึกว่าเสียงพูด
Wow.
เสียงพูดตัวละครมันดังๆ
Wow.
เดี๋ยวผมขอลองปรับหน่อย นี่คืออะไร เอฟเฟกต์
Wow. Wow.
อ๋อ นี่เสียงพูด โอเค ผมจะลดลงไปสักขีดหนึ่ง
Wow.
<laughs> เพื่อ ไป เริ่มกันเลยครับทุกคน เอ่อ ชึบ story mode ไป หลอนอีกแล้ว
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
ไม่ต้องมาทักทาย ไม่สนใจ ไม่สนใจหรอก ไปละ รีบเลย ฮึบ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ห้าบวกห้าเป็นสิบ
I can't believe it.
Baldi บอกว่า
You're incredible.
คณิตศาสตร์วิชาโปรดของใครหลายๆคน
Problem two. Whoa! I think you might be smarter.
ใช่เหรอ
I can't believe it. You're incredible.
อืม
You did great.
ไม่ต้องมาชม ไม่ต้องมาชม
Come here and get your prize.
ชึบ
A shiny quarter. Just click on it with the interact button to pick it up.
เก็บเลย เหรียญนี่ เหมือนจะไว้หยอดมือถือนะครับ
Then, problem one.
ครั้งก่อนผมเห็นมือถือมันมีตัวเลขไอ้นั่นไง
One minus two
ตัวเลขไอ้นั่นอะเขาเรียกว่าอะไร
equals...
เงินอะผมก็เลยลองกดดูนะครับ แต่ไม่รู้มันทำอะไรได้ มันมีเหมือนมีป้ายอธิบายบอกอยู่ แต่ผมอ่านไม่ทันนะ เพราะบา Baldi ไล่
Good one. Problem two. Good one.
เอ้ย รีบกดก่อนที่จะโดน เอียเล็บ
Problem three.
<laughs> ผมได้ช่วยใบหูของใครหลายๆคนไว้นะครับ จากการโดนเอียเล็บ ไปละ หนีหนีหนี ไปเลย ไปเลย หนีเลย เดี๋ยวเก็บ stamina ไว้วิ่งก่อน อันนี้ห้องปกครองมั้ง ห้องห้องของครูมั้ง faculty อุ้ย มาละ แล้ว อะ รอดเฉย <laughs> โอ้ย แต่ไอโดดเชือกอะดิ มันใช่เวลาไหมอะ โอ้ย เร็ว โอ้ย ทันทันอุ้ยขนลุก ทันอยู่ ทันอยู่ จะวิ่ง อะไรมันเยอะแยะ
Fifteen seconds. Detention for you.
โอเคโอเค ขออ่านหน่อย
Detention open.
เอ่อ ถ้าเกิดเห็นคนทำผิดกฎจะโดน จะโดน ทำไมเหมือนเหมือนจะโดน โดนจริงๆ เหมือนจะโดนนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห รอดรอดรอด เสียงเหมือนอยู่ทางนู้น ผมไปทางนี้แล้วอะ เฮ้ย เหรียญอีกแล้ว หลายอันจังอะ เหมือน Baldi จะอยู่ทางนี้นะครับ เสียงมาจากทางนู้น ไปลองไปดูทางนี้กัน โอเค อ๋อ อยู่นู่นนี่ด้วยเขียนเขียวๆ โอ้ย เพิ่งจะเล่นกันไปไม่ใช่หรอ อะไรนักหน้าเนี่ย ไป โอ้ ต้องหากัน เอ๊ะ ทำไมไม่โดนนะ หรือว่าเพราะเราไม่ได้วิ่งเราเลยไม่โดน หรือว่าผมหลีก hitbox ได้ผมไม่แน่ใจครับ ผมนึกว่าที่แบบที่คนเมื่อกี้ทะลุไปอ่ะ ผมนึกว่าผม ผมไม่โดน hitbox นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือว่า หรือว่าเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎเราก็เลยไม่โดนนะครับ ไม่แน่ใจ ฉันโมโหทุกครั้งที่นายตอบผิดอีกแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆ ไอ้นี่มันคืออะไร ไอ้มันฝรั่งเนี่ย นี่วิ่งกัน โหมาละ มาละ ไอ้มันฝรั่งนี้มันคืออะไรอะ ไอ้มันฝรั่งนี้เรายังไม่เคยโดนครับ อิดบูลลี่ มันเขียนว่าบูลลี่ อีกทางตันนี่ว่า it this is a bully นี่คือบูล ลี่
Gonna take your candy. Thanks for the generous donation.
เอ่อ ขอ อ้าว ไปไหนละ กำลังจะบอกว่าขอผ่านทาง ตอนแรกผมนึกว่าทางตัน ไปไปทางนี้ โอ้ย มาอีกแล้ว เล่นกันไปกี่รอบแล้ว ยังไม่พอใจอีกหรอ ไป ไม่เล่น ไม่เล่นแล้ว ไม่ได้วิ่งนะ ผมไม่ได้วิ่ง โอเค วิ่งละ วิ่งละ ตามมาวะ ตามใหม่ด้วย ไม่ได้วิ่ง เดินอยู่ โอเค โอเค ไม่มานะ โอเค เหมือนว่าพอเราทำตามกฎแล้วเราจะไม่โดนไล่นะครับ ผม ผม <laughs> ตกใจหมด ผมลองสังเกตดู เดี๋ยวเดี๋ยวมือถือ ขอลองไปหยอดเหรียญหน่อย เอ้ย เหรียญเราหายไปอันนึงปะ หรือว่าไอ้บูลลี่เมื่อกี้มันเอาไป โอเค โอเค บูลลี่เมื่อกี้มันเอาไปแน่เลย เหรียญเรา ขอลองหยอดและอ่านหน่อยนะ ขออ่านหน่อย Student Kid Defense Using Phone with Water Body Building in Class for Learn โอ้โห อ่านไม่มีสมาธิอ่านเลย อ๋อ โอ้ย อะไรล่ะ อ้าว Baldi ไปไหนแล้วอะ เอ้ย
Give me something great. Take that. It's mine now.
จริงด้วย มันขโมยของเราจริงด้วยครับ ไอ้โบลี่เนี่ย เดี๋ยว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 เมื่อกี้ Baldi ผมนึกว่าจะโดนแล้วนะ จะโดนอัดมุมแล้ว Baldi แต่ Baldi ไปอีกห้องเฉย งง โอ้ย โอ้ย ขอไป เอ้ย ห้องตันไปเนี่ย ชิบหายละ ชิบหายละ สัมผัสได้ถึงคำว่าชิบหาย อะไร จูกได้ปะวะ ได้อยู่ <laughs> จูกได้อยู่ทุกคน ไปแล้วโว้ย อันนี้อะไรกุญแจ Principal Key แล้วเนี่ย ดับเบิลยู ดี No Squeegee คืออะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้วจูก ไม่ได้วิ่ง โอเค อ๋อ แต่พี่แปลว่าทุกครั้งที่ผมโดนจับนี่คือผมทำผิดกฎใช่ไหม อันนี้อันนี้ไปเก็บไปแล้ว เอ่อ W อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ ดับเบิลยู ดี No Squeeze เดี๋ยวเสียงเหมือน โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้เข้าห้องเมื่อกี้จะจุกได้หรือเปล่าอะดิ เฮ้ย อันนี้มันคืออะไร ผมขอลองเสี่ยงเข้าไปเก็บหน่อย มันคืออะไรอะ อะไรอะ Swinging door lock
No entering school faculty only rooms in the halls.
อะ
Twenty seconds.
ขอโทษ ผมเมื่อกี้เราเข้าไปห้องต้องห้ามนะ
Detention for you.
เราเลยโดน
Your parents will hear about this one.
ไหนอ่านหน่อย ขี้อาย แต่ว่าจะอิจฉาถ้ามีโน้ต เรามีโน้ตบูมากกว่า และนั่นน่ะบูลลี่ เอ่อ อะไรอะ School believe every school need a good น่า บูลลี่นี่น่าจะขโมยของนั่นแหละ ผมเข้าใจถูกแล้ว โอเค โอเค อันนี้ห้ามเข้า เข้าไปเดี๋ยวโดนจับ โอ้ย ไอโดดเชือกอีกแล้ว ไม่เล่น ไม่ต้องตามมาด้วย เออ เอ่อ กุญแจ เดี๋ยวขอชาร์จ ชาร์จ stamina ก่อน เสียง
No running in the hall.
โอ้โห วิ่งหน่อยเดียวเอง เฮ้ย อะ
Twenty-five seconds. Detention for you.
ทำไมผม ผม รู้สึกเหมือนโดน stalker ปะ
You should know better.
Attention due to unknown reason เฮ้ย เหมือน Baldi จุกได้ปะวะ เฮ้ย อา
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
เฮ้ ย
That's me.
มาไวจังอะ ฮะ ทำไมมาไวจังอะ อีกสักรอบนะครับทุกคน มาไวจังเลย teleport ได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เอ็ง teleport ได้ใช่ไหม
Oh, hi.
เอ็ง teleport ได้ใช่ไหม บอกมาเดี๋ยวนี้
Welcome to my schoolhouse.
ผม
Now it's time for everybody's favorite subject.
ไอ ไอรอบเมื่อกี้ผมรู้สึก เหมือนโดนไอถุงเท้ามันสะกดรอยตามเลยอะเหมือนมันมาแวบๆอะทุกคน
Good one. Problem two. Zero minus
หลอนๆไงไม่รู้
eight equals... I can't believe it. You're incredible.
นี่แปลว่าถ้าเรามี
Uh-huh.
ไอ
You got it.
โน้ตบูเยอะ
You did great.
นี่เราจะโดนใช่ไหมเราจะโดนเล่น
Come here and get your prize.
ใช่ไหม เราจะโดนมันกระทูบใช่ไหม
A shiny quarter. Just click on it with the interact button to pick it up.
อ่าอัน นี้คือกฎนะฮะ ห้ามวิ่งห้ามเข้าห้องปกครอง
Then, when you find something you can use it on,
เอ้ยห้ามเข้าห้องพักครูห้อง
use the item button on the object with the quarter selected.
ของครูห้าม แกล้ง ห้าม ดื่ม
That's how you use items, you know.
ห้ามหนีการกักกันแล้วก็ห้าม break fourth wall อันเดียวข้อหกนะผมไม่รู้มันคืออะไร
Problem one.
แต่เขาบอกว่าห้ามบูลลี่นี่แปลว่าบูลลี่น่าจะโดน
Five plus four
น่าจะโดนใช่ไหม
equals...
น่าจะโดนคนเมื่อ กี้กักกันได้
Good one. Problem two. Great job.
เฮ้ยรีบรีบกด
That's
ก็ รอด <laughs> รอดจากการหูหนวกนะครับ รอดจากการโดนหูทำลาย ใหม่ละ เอ้ยผิดทางผิดทาง จุดจุดจุดวิ่ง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  โอ้ยมาอีกแล้ว ไม่เล่นไม่ต้องตามมาด้วย ไม่เล่นเว้ย ไม่ต้องมาหีฮีฮี ไม่เล่น โอ้โห เอ้ยมันไปเลยวะนึกว่าจะโดน <laughs> เบื่อโดดอยู่นั่นแหละ อันนี้คืออะไรอะชุบ swinging door lock คือที่ล็อกประตูเหรอ หรือว่าเราเข้าไปประตูแล้วล็อกได้ลองปะ ลองไหม ไม่ลองไม่รู้ มาลองลอง ไหนลองดิ ปิดประตู เอาไม่ล็อกว่ะ โอ้ อย่าตามเข้ามานะ จูกได้ป่าวะ จูกได้ไหม จูกได้อยู่แหละมั้ง จูกได้อยู่แหละเห็นป่ะจูกได้โห เอาว่ะ เราโหดแล้วไง <laughs> ไปละ แต่วิ่งไม่ออกว่ะไม่มีสเตย์ ไม่มีสเตย์มี ไม่มีสเตย์มีเอ้ย เฮ้ยอย่างนี้เราก็ได้ปะได้อยู่มั้งรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะทุกคน ชึบ อ่าเป็นลบหก อ่าสี่ปะ เฮ้ย เจ็ดลบสาม สี่ เป็น <laughs> จะบ้าตาย มาอีกแล้ว มาลองจุกดูครับทุกคน มาเลย มาเด้ มาเด้ ทางนี้ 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 เฮ้ย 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 ได้อยู่ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห โหดจัด โอ้โห เราเก่งขึ้นแล้วว่ะทุกคน ดู to unknown reason ไม่มีเวลาอ่านอีกแล้ว แต่เนี่ยไว้ทำอะไรอะ swinging door อะไรเนี่ย อย่างนี้ดีกว่า เอ่อ อันนี้ผมอยากรู้ว่ามันใช้ยิงได้ไหม อันไหนที่ยังไม่รู้วิธีใช้ก็ยังไม่เอาแล้วกัน อ่ะ ชิบหายละ ไม่นะ วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย รอดได้ไงวะ โห ไม่
No running in the hall.
โอ้
Fifteen seconds.
เฮ้ย ทำไมมันมืดมืด วะ
Detention for you.
เสียงอะไรอะ
When will you learn?
เดี๋ยวอันไหนที่ผมยังไม่ได้อ่านมั้ง เฮ้ย เหมือน เหมือน Baldi จะอยู่ทางนู้น เอ่อ ทางไหนยังไม่ได้ไปวะ เหมือนเฮ้ย เห็น เห็น Baldi แวบๆเมื่อกี้เอ้ย นี่นี่นี่ G เฮอร์ตี้ สามหกสามเป็นหก เป็นแปด เป็น ฮ่าฮ่าฮ่า ยังคงหัวเราะต่อไปครับ เราหัวเราะสู้ คุณได้ยินเสียงประตูเปิดทุกอัน เดี๋ยว ทัน ทันปะวะ จะเอ๋ปะเนี่ย ไม่วะ นึกว่าจะจ้าเอ๋แล้ว อุ๊ย นี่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  โอ้ กันไกล กันไกล ไปละ ไปละ
No running in the hall.
มีกันไกลเว้ย ขโมยของ นี่ไง เอานี่ไปกินดิ
I'm gonna take your candy. Thanks for the generous donation.
ไม่ได้เหรอ อืม เออ อะไร
Twenty seconds.
เอ้า เราทำอะไรผิดอ่ะ
Detention for you.
อ๋อ เราวิ่งเหรอ
When will you learn?
ทำไมมันมืดลงอ่ะ ขออ่านหน่อยแล้วกัน อ่านรอ Unknown reason have absolutely nothing to do with game design school we cannot อะไร มองทะลุกระจกอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้ Let me out เสียง Baldi เหมือนอยู่ทางนู้นครับ เราไปทางนี้ เอ่อ เฮ้ย สี่อัน ผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะ เก็บของก่อน ขอของหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย กุญแจ อันนี้ว่าทำอะไรไม่รู้ หมายแก ไม่วิ่ง ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่ง โอเค โอเค ทุกคนในที่สุดผมก็เข้าใจแล้วว่ามันต้องไม่ทำผิดกฎเราถึงจะไม่โดนจริงๆ ไม่ได้ hitbox นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ hitbox ตอนแรกผมนึกว่าผมหลบ hitbox มันได้เลยไม่โดน แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ย แต่ถ้า
No running in the halls.
อะ ขอวิ่งเลยละกันนะ
twenty-five seconds.
ยังดีกว่าโดน Baldi
Detention for you. You should know better.
อ่ายูเป็นสกูล อันนี้มันจะกวาดนะครับ อันนี้มันจะกอดทุกคน อะไรอะ C Z D it turn super slowly เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันน่ากลัวน่ากลัว ขอออกหน่อยครับ เสียง Baldi เหมือนอยู่ทางนู้นนะครับ น่าจะ เอ้ย เอาไปแล้ว เอ้ย เดี๋ยว กรรไกร กรรไกรขอหน่อยแล้วกัน ไอ้นั่นมันชอบมา ไอ้กระโดดเชือก และไอ้นี่ก็ชอบมาด้วย ไอ้ตีแป๊ะๆเนี่ย เอ่อ กุญแจ อันนี้ยังไม่รู้ไว้ทำอะไร กุญแจก็ด้วย แต่น่าจะไว้เปิดห้องอะไรสักห้องหนึ่ง เฮ้ย นี่มันทางเก่าปะเนี่ย นี่มันทางแรกนะว่ะ ไปทางนี้แล้วกัน ชึบชึบชึบ เสียงเหมือนอยู่ทางโน้นครับ เราจะไปทางนี้ เอาว่ะ เหมือนเราจะอยู่รอด
I'm gonna take your candy.
เหมือนเราจะอยู่รอดนานว่ะ เอาอันนี้ไป
Thanks for the generous donation.
เออ เออ เอาไปเถอะ เฮ้ย มันโดน stalker เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนห้องไหนวะที่ผมยังไม่ได้เอา อีกสามห้อง เฮ้ย ทันอยู่มั้ง น่าจะทัน น่าจะทัน รีบเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ เป็น ยังคงหัวเราะต่อไปครับ <laughs> เราหัวเราะสู้ครับ ไปเลย มันไวขึ้นแล้วนะ เหลืออีกสองนะครับ เหลืออีกสอง เหลืออีกสองเท่านั้น เออใช่ห้องนี้ป่ะ ห้องนี้เอาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ออก เดี๋ยวชาร์จก่อน ชาร์จก่อน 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 ใจสู้ ใจสู้ ใจสู้ครับ เราใจสู้นะทุกคน <laughs> ยืนชาร์จกันอย่างนั้นเลย ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ดีกว่า เออ ของมันรีใช่ไหมเนี่ย เหมือนของมันรีนะ เดี๋ยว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  เฮ้ย Baldi มันไวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย โอ้ย อะไรนักหน้า โอ้ย โอ้โห งงไปหมดแล้ว
In the hall.
ช่วยด้วย ใครก็ได้
thirty seconds.
<laughs> รอด
Detention for you. You You should know better.
รอดเฉยนึกว่าจะโดนแล้ว ได้รับการช่วยเหลือจริง ขออ่านหน่อยใช้เวลาในการโดนกักตัวอ่าน ว่ามันคืออะไรมั่ง แอนเนี้ยที่เรายังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดเราได้เยอะกว่านี้เราน่าจะใกล้ละ เอ๊ะหรือว่ากุญแจนี้เอาไว้หนีวะ น่าจะใช่แน่เลย เก็บไว้ก่อนนะงั้นยังไม่ใช้ เพราะเวลามันจะหมด เสียง Baldi อยู่ทางไหนวะ โอ้ยอีก <laughs> นึกว่าจะโดน เมื่อกี้เราวิ่ง รอดนะ โอเค รอดรอดรอด Baldi อยู่ไหนวะ เสียงเหมือนอยู่แถวแถวนู้นนะครับ เนี่ยเสียงเหมือนเดินอยู่ทางเนี้ย ถ้าผมเดินไปทางนี้จะไปจ้าเอ๋ปะเนี่ย โอ้ย เผลอไม่ได้เลยไอหมอนี่จะโดดอย่างเดียวเลย มาแล้วนะ Baldi มาละ เผลอไม่ได้เลย เดินไปด้วยกันเลยไหมล่ะ พูดเล่น ไม่ไปหรอก เอ้ย นี่ไง แต่ไม่ได้วะ
No running in the hall.
ไม่ได้ ไม่ได้ Baldi อยู่ใกล้เกิน ฮีฮีอะไรล่ะ โอ้ มันไม่ใช่เวลา เพิ่งเล่นกันไปไม่ใช่หรอไงอะ เฮ้ย นึกว่าจะตามมา เออ เพิ่งเล่นกันไปเอง จะเล่นอะไรนักหน้าเหรอ
I see you, friend.
อะไร โอ้โห
Marry me?
ไม่แมรี่อะไรทั้งนั้นน่ะ ไปละ
I have
เห็นไหมนะไอคนฟาดฟาดน่ะ โอ้โห อะ ว่าไง เหมือนโดน stalker จริงด้วยวะ โอ้ยวิ่งไม่ออก ลาก่อนนะทุกคน ลาก่อนวิ่งไม่ออก โอ้ โอ้ยเบื่อจริงๆเลยอ่ะ
Thirty-five seconds.
อ้าวรอดอีกแล้ว
Detention for you. Don't make me do this again.
<laughs> อะไรวะ นี่แหละใช้กุญแจละรอบนี้ ใช่ด้วยกุญแจไว้หนีจริงด้วย เฮ้ยแต่แต่มันกดมาห้ามหนีนี่ใช่ปะแปลว่าเราก็โดนจับได้อีก แปลว่าเราก็โดนจับได้อีก แต่ผมงงว่าแบบ รอดติดติดกันเลยจังหวะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ล่างขวานี่ผมเห็นหลายครั้งละ เวลาเปิดประตูแล้วเหมือนจะมีสีหน้า Baldi มันคืออะไร มันคือ Baldi ได้ยินเหรอ แต่ผมไม่เข้าใจว่าสีหน้าหมายถึงอะไร โอ้ อะไร โดน stalker จากไอ้โดดเชือกแล้วก็ไอ้ถุงเท้าเนี่ย โอ้ เฮ้ย นี่ไง ไอ้รองเท้านี้ไว้ทำอะไร รีบเลย เฮ้ย อะไร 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 อย่านะ อย่า jump scare นะ ก็ก็ก็ผลลุกเลย <laughs> อย่านะ อย่าซูมนะ โอ้ โอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่ ไปอย่างนี้ละไม่สนละ ทางตันนี่หว่าโอ้ อืมโอ้ยใกล้แล้วทุกคน
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ไป ไว้เรามา ไว้เรามาพยายามกันต่อพาร์ทหน้าครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูนะครับหวังว่าจะชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามให้กันได้นะบ๊ายบายนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายวิชา หายตัว